อ่าครับผม
เฮาอยู่ไสกับมือนี่
อยู่ตำบลเราตำบลหินกองบ้านเราเขาครับผม
ตำบลหินกอง บ้านเล่าเขาติ
ครับ
ตำบลหินกองบ้านเล่าเขา
บ้านเราเขาตำบลหินกอง มาเบิ่งแมสซี่
ไอจังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดครับผมอำเภอสุวรรณภูมิ อยู่ทุ่งกุลาครับทุ่งกุลาบ้านกูกระสิงนี่
อยู่ กูกาสิง
แต่เป็นหอกูกระสิงครับ
มาพอ มาพอวัตถุโบราณ มาเจอวัตถุโบราณ ดูสิ ผมมาเจอ รถรถรถ ต้นตระกูลเลยนะ เดี๋ยวให้ดูว่ายี่ห้ออะไร <coughs> มันจะมีอะไรไหมมันจะมีอะไรร้านซ่อมไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เราใจรักเนาะเราก็เลยอยากจะซื้อไปเอาไปล้างอะไรก็จอดหน้าบ้านก็ได้ครับเป็น เดี๋ยวจะลองเอาไปปั้นดูทำคอนเทนต์ดู นะครับ ว่ารถสมัย ห้าสิบปีหรือเปล่าเฮ้ยเมสซี่ตัวนี้ เมสซี่หรือเปล่าดูช่วยหน่อยมีคนบอกเมสซี่แต่แต่ผมยังไม่แน่ใจนะเพราะว่า ไม่เห็นยี่ห้อมัน
สองพันห้าร้อยสิบสองนั่นแหละออก
สองพันห้าร้อยสิบสองมาตีตา ยางยี่ห้อไฟสโตน
ตอนบักนลงจะปี ประมาณห้าสิบปี
ผ้าทำแถบดำซิ่งดินวัดมาซื้อรถ ไถโบราณอยู่บ้านเราเขา
ผมไม่แน่ใจว่า
รถผมตัวนี้ ผมพาคนมา
ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นยี่ห้อเมสซี่จริงไหม ผมจะลองให้ทุกคนทายว่าผมซื้อเท่าไหร่ อ่ะลองทายนะทายดูเล่นๆทายเล่นๆไป ผมมัดจำไว้แล้วครับหมื่นหนึ่ง
เป็นยูทูบนี่แม่
ผมไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรไหมพวกกระจังหน้าเนี่ย
ไฮโซนี่ยาย
แต่มันก็มี ไฟหน้าไฟอะไรครบอยู่
อันนี้มีแต่ไกลๆได้ยายมีแต่
ผมจะเอาไปทำดูลองปั้นดูลองให้ช่างอืด รถไถฝืดลองพิจารณาดู ไม่รู้ว่า
ชาติเจริญ
<sighs> ได้หรือเปล่า หนักใจอยู่ดิ <laughs> แต่ว่าก็แอบดีใจว่ามันเราจะได้มี รถคลาสสิกสักคันหนึ่งเนาะไปจอดบ้านเนาะ อยากได้รถคลาสสิกสักคันหนึ่งคือถือว่าเดิมๆนะสภาพเดิมมากเลยเป็นรถที่ไม่มีใบมีดนะ จริงๆแล้วเนี่ยรถคันนี้จะมีผานข้างหลังเจ็ดผาน ผานไถนา นะครับมีประวัติมีสตอรี่ด้วยคันนี้ก็คือ ตามา จากสระบุรีเนาะมาจากอำเภอพระพุทธบาท มาไถนาก็เลยมา มาไถนาจนได้เมียแมันวะมา <laughs> มาไถนา
ยายเราดีใจวันนี้วันนี้ยายเราดีใจว่าได้เอารถออกไป
เออมาไถนาที่ทุ่งกุลา
ที่ทุ่งกุลามามามาพัฒนาทุ่งกุลา
คนคนคนคำเป็นคนสุพรรณกับมาหากินผักอีสานกับมาได้เมียทั้งนี้เนาะ
ที่ไรก็ร้อย
นั่นครับเออคนพุทธบาทคนพุทธบาท
ตา อ่าตาเราเป็นคนอำเภอพระพุทธบาท
บาท
เป็นคนอำเภอพระพุทธบาทในอำเภอเลยอยู่หลังวัด
ขายที่ขายทางมาอยู่ทุ่งกุลาแล้ว
เออหลังโรงพยาบาล
อยู่หลังโรงพยาบาล
บ้านแกอยู่หลังโรงพยาบาล
เฮียเฮียเจ้าเกียนเก่าป่ะนี่
ใช่ก่อน
เกียนเก่าก็มีได้นี่ ก็ได้เกียนไม่ยุ่งย่างดีทั้งล้อทั้งเกียน
ต้องมาถามเรื่องเรื่อง
เอาไปเฮี้ยงกันไว้ติ
อืม นี่เห็นบ่เกียนไม่ยุ่ง
เอาเอาเอารถไถลากเกียนติ
เออรถไถลากเกียนเกียนไม่ยุ่งเห็นบ่เกียนก็มีเห็นบ่คน อันเกียนเก่าโบราณ
อืม
เกียน
ล้อมันหลุดแล้วนั่น
เออเกียนสมัยหาบเสา
โอ้ สุดยอดอีหลีว่ะคลาสสิกอีหลีว่ะอยู่นี่
เออครับที่เป็นโบราณกวางเพียงอยู่หน้าบ้านกันยังมาขายง่ายซื้อง่ายขายคล่อง
นี่มากเลย
คุณแม่ซื้อป่ะครับนี่ แม่บางออน
คุณแม่บางอ่อนเนาะ
แม่บางออน
นี่ไหมตาแล้วก็นอนเฝ้ารถแล้วอยู่นี่แหละ
แม่บางออนเชือกกล้วยคำบ้านเล่าเข้าตำบลหินกอง บ่อนพวกยูทูบ
เนี่ย
นี่จะฟัง ลูกสาวอะไร
ยายแกแถมถังลมให้ด้วยนะ นี่ได้ถังลมด้วย พูม่า ถังลมพูม่าอากาศอบอ้าวมากเลย ก็คือตาแกมาจาก สระบุรีมาจากอำเภอพระพุทธบาทนะครับมาไถนา
สมัยตะนงเป็นหนุ่มอ่ะ เอาจริงๆสมัยตะนงเป็นหนุ่มเลยละเนี่ย ห้าหกสิบปีอ่ะ
ห้าหกสิบปีแกบอก
เออเมื่อก่อนไม่มีรถไทยมีอยู่ ตอนนั้นคนเดียว พ่อใหญ่ บางแสนนะพ่อใหญ่แสนพ่อใหญ่แสน ห้าสิบแรงม้านอกนั้นผมลุยคนเดียว ตอนนี้ผมจะไปไหนโอ้ยเด็กหนุ่มๆเนาะ เออจะไปไหนหรอเอามอเตอร์ไซค์ใครนะ
มอไซค์ผมเนี่ย
ทำไมจะไปไหนอ่ะ
เขาใส่รถมา
นึกว่าจะมาให้เลยอ้าว
ตาสวัสดีครับ
สวัสดี
เป็นนี่เด็ที่ว่าตาเป็นเจ้าของรถตินี่
ใช่ครับ
อ๋อไปเลี้ยงงัวมา
เลี้ยงวัวมาครับ
คือว่าปลูกต้นไอ้ไอ้ยังก็ปลูกต้นอะไรนะพยุงบ่ สามสี่พันต้นบ่อยู่หน้า
ไม่ถึงประมาณสามพันมั้ง
ปลา
อ่า
คือรุ่นนี้ได้ไหม
คิด
บอ มันมีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่โอ้ยยังพุยไม่ได้มันปลูกให้เขารุ่นไหนรุ่นไหนตัวน้อยๆนะผม
โตโต ต้นต้นซ้ำใดล่ะต้นซ้ำนี่ไป
ต้นขนาดนี้ก็เยอะแล้ว
โอ
โอ้
ขนาด้นี้เยอะแล้ว
ดินดีเนาะ
ด้วยความเผาอย่างนี้
เลยซ้ำเท่าอีกแล้ว
บอผมไม่ได้ใช้หรอกผมให้ลูกให้หลานแล้วตัวเล็ก
คนปลูกไม่ได้ตัดคนตัดไม่ได้ปลูกรุ่นนี่ขัน
โอ้โห
คนตัดไม่ได้ปลูกตัวน้อยๆให้ตัวน้อยๆมันปลูกไป
ไม้มู่นี่เออคนตัดไม่ได้ปลูกคนปลูกไม่ได้ตัด เพราะว่าอายุมันต้องห้าสิบปีสี่สิบปีห้าสิบปียังสิได้ตัด
แมนมันต้องยี่สิบสามสิบปี
ต้นนี้ยักปีเลยครับต้นนาบ้านนี่
อ่า
ต้นหน้าบ้านนี้เพิ่งสิบปี
โอ้โห
โอ้สิบปีมันก็ใหญ่เท่าเนาะ
สิ้นบุญครับเนี่ย
แต่สิบปีมันเป็นดินมันดินมันดีอ่ะ
สิบปีมีเกียนเหรอเนาะ
มีครับ
ตาทำไมไม่ปลูกต้นทุเรียน
พอ
ไม่เอาแล้ว
มันรักษายาก
อ๋อ
เข้าใจไหม พยุงนี้เรารักษาตอนตอนต้น
เดี๋ยวตาลองพูดอันนี้ให้ฟังหน่อยตอนตามาไถนานี่ทางนี้มีมีรถไถสักคันไหม
ไม่มีเลยมีบ้านกูมีบ้านกูคันเดียว
มาตั้งกี่ปีแล้ว มากี่ปีแล้ว
ก็อย่างน้อยๆก็ต้องสี่สิบปี
สี่สิบปีแล้ว
ครับ
คิดยังไงถึงมาที่นี่
ก็มาไถรถก็มาไถเรื่อยไป
มาตามใครพามา
ไม่มีมาโดยตำพะเลย
ขับรถไถมาเนี่ย
ไม่ขับเหมารถมาสองคันรถน้องชายคันหนึ่งสองเจ็ดห้าหนึ่งเจ็ดห้า
อ๋อ
ใหม่ๆ
เมสซี่มาทั้งสองคัน
เมสซี่สองคันเลย
มือหนึ่งเลย
มือหนึ่งมาก็มาถามไอ้โน่น ไอ้ อยู่ถนนดำโน่นมันมันทำงานอยู่
ครับ
ผมก็ถามเอาไอ้หานี่มันเกษตร สุวรรณเกษตรพยัคฆ์มันจะเศร้าสุวรรณแล้วมันยังทุ่งกุลาไม่มีมันอยู่ตรงไหนแล้วทุ่งกุลา
ตามมาตามหาทุ่งกุลา
ครับผมก็เลยถามว่าเยี่ยมเยี่ยม น้าน้ามีทุ่งกุลาอยู่ตรงไหนอะเออลงนี่เลยนี่แหละทุ่งกุลาผมว่าเอามันทุ่งกุลาได้ไงมันมีปัตตป่า มีที่ไทยไม่มี เป็นในหน้าหน่อยเอา ก็ให้มันเป็นในหน้าผมรถสองคันรถใหม่เนาะ
เอา อ๋อไม่มีใครเคยเห็นรถไถเมสซี่เลย
สมัยนั้น
แมนผมถ่ายอย่างเดียวโอ้ก็ผมถ่ายหมดเลยโซนนี้หมดเลยนี่
ปา ด ปานดาราดินี่
เฮีย
เออ
ผู้สาวหลายบ่ครับนี่
ลองถาม ลองถามเราว่าอะไร
บอบอบอ
ผู้สาวเยอะไหมตอนมา
ไม่มีไม่มี
เอาผู้สาวสิมามายืนเบิ้งบุตรมาไถหน้า
บอเออผู้สาวมาเขา ทำงานของเขาไปเราก็ทำเราไป
บ่เฮียลองถามเราว่าอะไรจักบาทครับสมัยตะกี้
เออตาไถไล่เท่าไหร่
ยี่สิบห้าบาท
น้ำมันลิตรเท่าไหร่
ลิตรละแปดสิบตังค์
แปดสิบตังค์
ครับ
ดีเซลเนี่ย
สองร้อยลิตร ร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยลิตรร้อยแปดสิบบาท
อ่าสองร้อยลิตรร้อยแปดสิบบาท ไล่ยี่สิบห้าบาท ทุ่งแสวงหาอ่างทองสุพรรณ ไร่ละสิบบาท
โอ้ แต่ก่อนตาอยู่ทางนู้นไร่ละสิบบาท
เออทางโน้น
มาทางนี้ไร่ยี่สิบห้า
แล้ว อ้าวยี่สิบห้าก็สิบบาทมันนี่ก็สิบห้าบาทเนาะ
ครับก็ต้องมาหากินทางนี้
ครับ
เขายิ่งสวงเนี่ยเบื้องเจียงหรือว่า
โอ้มาไล่เลยรถไถเนี่ยตาซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยมือหนึ่งเลยเนี่ย
มือหนึ่งแสนแสนเดียว
แสนเดียวสมัยนั้นแสนเดียว
แสนเดียว
เงินแสนเดียวสมัยนั้นเท่ากับเงินเท่าไหร่ทุกวันนี้
ไม่รู้แล้ว แสนหนึ่ง แล้วก็วางดาวสองหมื่นห้าฟอร์ดมันแสนสองต้องวางดาวสามหมื่น
ครับ
เงินไม่มีมีแค่สองหมื่นห้า
ก็เลยวางเอาเมสซี่
เอาเมสซี่
วางงวดเท่าไหร่
งวดส่งงวดเดือนละห้าพัน
เดือนละห้าพัน
ครับ
ตามมาหางานที่นี่เลยใช่ไหมออกมาแล้วมาหางานที่นี่เลย
เปล่าหาแถวโน้นก่อนแล้วก็มาหาที่นี่อีก
ได้เดือนเท่าไหร่
โอ้ไม่ถูกมันคิดแล้วมันเป็นเป็นล้านล้านนะมันหาเงินได้เป็นล้านล้านเลยล่ะ
ที่ ครับไม่คือตาคิดยังไงว่าออกรถไถมาแล้วมันจะคุ้มค่างวดค่าอะไร
มัน คุ้มเพราะว่าหากินทั้งวันนั่นคือเราไม่ไม่ต้องไปลูกจ้างแล้วไง
อ๋อ
เรารับแล้วเราไถรถแล้วก็รับรับจ้างในตัว
ครับ
นี่มันมันถึงไปได้
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
ดาวสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าเหลือเจ็ด
งวดละห้าพัน
เหลือเจ็ดเออเหลือเจ็ดหมื่นห้า
ตอนที่ตามมาเนี่ยหมดงวดหมดหรือยัง
เอรู้สึกจะหมดแล้ว
อ๋อที่ที่ขับที่เอารถมานี่คืองวดหมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้โหป้าดรถคันนี้มันหาเงินได้เป็นล้านๆเป็น
โอ้เป็นล้านๆเลยครับก็ถึงว่าโอ้ยไม่อยากขายมันหรอกสงสารมัน
ครับ อืม
มันทำโอ้โหไม่ใช่น้อยเลย
ครับแล้ว
แต่เราก็ไม่ได้หยุดเลยนะทั้งวันทั้งคืนผมถ่ายทั้งวันทั้งคืนนะ
เป็นแต่เงินเอามาเสี่ยงดวง
ผมไม่ได้ผมไม่ได้ถ่ายทั้งวันนะทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนลานลงผมขึ้นลานขึ้นผมลง
ต้องต่อคิวไหมสมัยก่อน
ต่อคินดิลานขึ้นผมก็ลงนอนผม
อ่า อ๋อหลานขึ้นสลับกัน
เนี่ยหลานมาลานนี่ลานนี่ก็ขับ
ฮะ อ๋อคนตาล้านอ่า
แต่ลานอยู่นี่
ครับ
แล้วก็ตะโดนก็อยู่โน่น
ขับสลับกัน
เขา สลับกันเขาขึ้นเราลงเรา
อยู่เดี๋ยวนี้นะขายให้เพิ่นแล้วรถนี่
ฮะ
คิวมันขายให้เพิ่นแล้วรถนี่
ขายเขาเท่าไหร่แล้ว
เออขาย
ขาย
<laughs> นี่แหละผมมาขอบูชาน้ำตาเอาไปดูแลต่อ
ขายสี่หมื่น ขายสี่หมื่นสองให้ตาเด้อ
ก็ไม่รู้ก็แล้วแต่
เออเออ
ครับ
ลูกแล้วแต่ลูก
เออตา
เอาไปดูแลต่อก็
เนี่ย
สาธุ
คือจะเอาไปโชว์หน้าบ้าน
เอาไปโชว์ไม่ได้ไปทำลายได้ไปโชว์ไปประดับ
ก็เลยถามเรื่องเรื่องเล่าของรถคันนี้
เออ
ให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำว่า
เออเป็น
ก็
ตามาจากสระบุรี
ก็รู้สึกว่ามันจะประมาณ รถนี่จะสงสัยประมาณหกสิบปีอะ
ตั้งแต่ตาเป็นหนุ่มเลยเหรอ
ตั้งก็หนุ่มเลย
อายุกี่ปีตอนนั้นไปซื้อรถ
สิบเก้า ไอ้สิบเก้ายี่
ตาทำงานอะไรถึงมีเงินสองหมื่นห้าไปซื้อรถ
ไม่มีแล้วพี่สาวเขาออกขายที่งานหนึ่งได้สองหมื่นห้าก็เอา เอาเงินตัวนี้มาวางดาวแล้วผมก็ไถ
ที่สองหมื่นห้า
หาเงินให้ครอบครัวเลย
อ่า
เอาคือบอกพี่สาวว่าจะเอาเงินไปซื้อรถไถแล้วมา
เออ
หาเลี้ยงครอบครัว
หมายความว่าหาเงินให้ เอาเงินมาให้รถไถแล้วก็ทีรถไถหาเงินแล้วก็ส่งลูกเขาด้วย
ครับ
แล้วก็ส่งนี้ด้วย
จบไม่รู้ไหมจบไหมจบหลานอย่างเดียวนะห้าคน
รถคันนี้นะ
แล้วเออแล้วลูกชายลูกสาวอยู่นี่อีกสองเจ็ดคน ส่งมหาวิทยาลัยเจ็ดคนมหาวิทยาลัยปริญญาตรีหมด นี่แหละปสี่โอ้เหนื่อยมาก
ตาทำงานจนไม่มีเวลาไปเล่น
วอเหนื่อยมาก
ผู้สาวพูดอะไรเลยเหรอ
วอผมผมไม่กินเหล้าเมายานี่ผม
ตา
ไม่ไม่เลยโอ้
ไม่กินผมไม่สูบยา
ตาได้มาพบรักแท้บ้านเล่าเข้าเนาะ
ป้า
<laughs> ก็มาก็ไปเรื่อยไป
ว่าพบรักแท้
มาอยู่นี่กี่ปีถึงมาเจอยายนี่
ก็สองปีมั้งประมาณสองปี
ช่วง ช่วงมานั้นมาเอารถสีมาสีเขา
เปล่ามันมันมันต้องเกาะสีข้ามชุดสองแล้ว
อย่างชุดสอง
ผมเอา
ตะกี้ผมมีรถสีเขารถสี
มาอีกนะ
เรามีรถ
เขามาอีก
อ๋อกลับกลับไปแล้วแล้วก็กลับมาอีก
หมายความว่าลูก
เอาเอา
ก็ไปแล้วก็กลับไปแล้วก็มา
เอาตัวนี้แหละเป็นผู้พ่วงรถสีเขาก็ได้
รถพ่วงรถสีอ่ะ
อื
ผมก็สีทั้งวันทั้ง
พอ
ม
คืนสีข้าวอ่ะ
ไงน่ะเป็นผู้ป้อนก็ได้
ในทุ่งหมดเลย ผมสู้หมด
คนคนแถวนี้บ่เคยเห็นรถนี่เป็นตาตื่นตาตื่นใจเนาะ
ตื่นตาตื่นใจเนี่ย
ไม่เคยเห็นรถไถนะ
ครับ
บ่มีจักคันเลย
สมัยตะกี้เขาจุ่มท้องมาซ้ำกันกับเอาบุญเหลือเขาไปเบิ่งรถไถ
อื
มาบุก
ม
ข้ามเขียวนี่
เออเมื่อก่อนก็เสียวเสียวนี่เมื่อก่อนไม่มีสะพาน
ต้องทำยังไงข้าม
เอาสะพานก็วิ่งตะเลาะตะตะลิ่งไปแล้วก็ดูตรงไหนมัน
พอข้ามได้อ่า
ตื้นๆก็ข้ามตรงนั้นครับในหน้าเขาจะพาข้าม
ตะกี้บ่มี
สะพานนะสองชั้นนะเอียงอยู่งี้ เป็นสะพานไม้ครับ
ครับเอียงลง
เอียงมาพังไปแถบหนึ่ง
โอ
มันข้ามได้ไหมเยี่ยม้เอ้ยข้ามได้เอาได้ก็ข้าม
ครับ
เนี่ยมันมาอย่างนั้น
ประวัติได้ประวัติน้ำเนาะดีดีครับ
สะพานสะพานไม้บ้านหินกอง
ครับ
เออ
โอ้ยสะพานไม้แบบบ้านห้นจานเลยตัวนี้
นั่นแหละ
บ้านกู้สะพานไม้ไว้ได้แถวนี้
แล้ว จากจากหินกองมาเนี่ยมันมีแต่นั่นเลย
พวกผู้ใหญ่บ้านเอาไม้ไปขาย
มันมีแต่
มันมีทาง
ดินทราย
มันมีทางขี่ทะเล
ครับทางดินทราย
เป็นทางเกียน
เออทางเกียน
หมด
ทางเกียนทาง
นี่นี่ไงเกียนยังยังนี่ใช่ไหมนี่เกียนก็ยังใช่ไหม
ครับ
เยี่ยม
เกียนของยายหรือเกียนของตานี่
เกียงของยายอะ
ป๊าดโอ้ย
อ๋อของยาย
ของพอของพอย่านี่นะ
ของพ่อ
ป๊าดของพ่อเนี่ยเป็นร้อยปีมาแล้วแต่บางสัน
บ่ว่าเลย
ไม่ค่อย
รถไถคันนี้หกสิบแล้ว
บ่แม่นตายายเป็นเด็กน้อยเป็นตายายเกียนนี่
ก่อนคงจะก่อน
เกิดมาก็มีเกียนมีงัวแหละเนาะ
โอ้โห
ผู้เฒ่าซุตะกี้เพิ่นวางสิเด้
ก็นั่นนะ ไอ้ไอ้ไอ้ฮอนด้านะฮอนด้านะก็รุ่นเดียวกันเนี่ย
ครับ
อันนี้สิขอฮอนได้ได้นี่
เจะฮอนด้าโอ้ยฮอนด้าลูกชายยังไม่ขายนะ
ลูกชายว่าจะให้อยู่
ฮะ
ถ้าเขาให้ห้าพันให้เลย
ว่า
ไว้ลูกชายไหน
ว่า
เดี๋ยวจะจะมาขอ
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาขอบูชาอยู่
อีกอยู่
โอ้ลูกชายนู้นต้องถามให้ตาเขานู่น
ครับครับครับ
ถามถามพี่ต้าก่อนเดี๋ยวพี่ต้าเขาให้
เออเดี๋ยวให้ตาเขาถาม
แม่นบ่ยายมันเป็นสิบ่คนผู้เฒ่าสมัยก่อนว่าลูกหลายขี้คร้านมาอุ้มลูกไปทีละคนสองคนเลยเอาเกียน
เยี่ยมนั่นแหละ
เอาหน้าแลกเกียน
แมนเอาหน้าเรียกเจียน
แลกงัวเทียม
แต่ว่าอันเพิ่นก็มีงัวเนาะก็มีงัวก็ ก็ไปไสตะกี้เพิ่นไปขายของสุรินทร์เพิ่นก็เอาเกียนนี่ได้ไปขาย
อ๋
ไปขายหมูขายหยังไป
ขายหมู
อ
ทุริน
ขนขนหมูไปขายสุรินทร์ไปพูดไปพักอยู่เอ
ไปฮอดพอลาดมันตะกี้
หน้าลอยไหลไม่ยายอันยายอยู่บ้านยายเฒ่าเอาแลกเกียนกับงัวสองตัวเพราะว่าขี้คร้านเอาลูกกันใส่
แม่
อุ้มลูกไปหน้า
อุ้มเทีละสองคนไปหน้าลูกเก้าคน ลูกสิบคน
ที่กันกับพระสมแต่ว่าหน้าสามสิบไร เรียกแรกงัวเขียน
แมน
อยู่หลอผู้ดินใต้
เมื่อก่อนมันถูก ถูก
เกียนเนี่ยส่วนสิหาได้ดิกับงัวตะกี้
เนี่ย
แต่ว่า
อย่าไปคิดอะไรมาก
แล้วก็ฝีมือเนาะเกียนนี่กันบ่เฮ็ดบ่นี่กับ
ครับ
หมวกเหล็ก
บ่แลน
ครับ
นะ
บ่หมุนได้หรอก
หมวกเหล็กอำเภอ
ครับมวกเหล็ก
วังม่วงแสลงพันธุ์น่ะ
ครับ ครับ
ห้าร้อยเงินผ่อน
แสลงพันแสลงพันม่วง
เกียนน่ะ
ที่ดินน่ะ
เล็ก
เอา
ห้าร้อยเงินผ่อนห้าร้อย
ที่ดินที่ดิน
ที่ดินแปดสิบไร่ขายสี่หมื่น
แปดสิบไร่
วางดาวหมื่นหนึ่ง
วางดาวหมื่นหนึ่ง
แล้วผ่อนปีละหมื่นห้า เดี๋ยวนี้ไร่หนึ่งล้านครับยังอยู่นะครับหลานอยู่นั่นน้องสาวอยู่นั่น
ครับ ครับ ครับ
ร้อยสิบไร่ปัญหานั่นน่ะ มันไม่ได้มีอะไรหรอกวิ่งโคมไปเลย
อ๋อ
ทะลุขาดมั่งไม่ขาดมั่งก็ช่างมันเราก็เก็บสุมสุมละกอง
ครับ
แล้วก็เปลอีกปลูกข้าวโพดได้มั่งเสีย
ครับปลูกข้าวโพดตอนนี้ก็ยังปลูกข้าวโพดแหละแถว
ก็เดี๋ยวนี้ปลูกอ้อยหมดแล้ว
แถวอ่าอะไรนะเบทาโกแถวนั้น
แท้ได้บ่
เบ
อ่ะ
แท้ได้
ทาโกเนี่ยอยู่
ครับ
บ่แม่
ใกล้ๆกัน
ครับครับ
แม่แม่แท้ได้บ่ซ้ำพญายนางอยู่นี่บ่เป็นล้านละติ เออที่ดินซ้ำมัน
โอ้
ที่ดินอ่ะที่ดินเดี๋ยวนี้มัน
เออ
นั่นอาจารย์ชยุทธซื้อหกแสน
สุดยอดสุดยอด
โอ้ย
สองไร่หกแสน